Music Arms.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผมโน่ Music Arm ครับ
ผมปืน Music Arm ครับ
ครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับการรีวิววันนี้เรามีสินค้าเด็ดๆมาอีกแล้วนะครับนี่เลยที่เห็นตั้งงานตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นวันนี้เรามาแนะนำเป็นหัวแอมหรือ rack นะครับอันนี้ของ Laney นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อนนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้จะเป็นซีรีส์ Iron Heart นะครับผมเป็น IRT Studio นะครับชื่อรุ่นมันโอเคตัวนี้ที่ผมนำมาด้วยก็จะเป็น cab ของ Laney เช่นเดียวกันนะครับเป็น 4x12 นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ทีเด็ดของเราเลยดีกว่านะครับหน้าตานะครับตัวนี้จะเป็นหลอดนะครับผมเป็น rack เป็นหัวแอมเนี่ยแหละเป็นหลอดนะครับตัวนี้จะเป็นหลอดขับด้วย หลอด LC นะครับ83แล้วก็84นะครับเป็นหลอดทั้งภาคปีนะครับผมทีนี้ Channel เนี่ยก็จะมีหลักๆเลยนะครับจะมี3 Channel กับอีก1 boost นะครับก็จะมี Channel Clean นะครับผม Clean แล้วก็จะเป็นภาค Rhythm ตรงนี้จะเป็น Rhythm นะครับเป็น Volume โดย Channel Clean เนี่ย จะมี Volume เดียวนะครับแล้วก็จะเป็น EQ 3 band ก็คือเบสกลางแหลมนะครับผมจะเป็นเบสกลางแหลม control นะครับส่วนภาค Rhythm เนี่ยจะมีเป็น gain และเป็น Rhythm gain ตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ volume ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ถัดมานะครับด้านล่าง EQ แยกกันเลยจะเป็นภาค lead นะครับก็จะเป็นเสียงแตกที่ค่อนข้างดุดันขึ้นมานิดนึงนะครับก็จะมีเป็น volume แล้วก็ EQ 3 band เหมือนกันนะครับเบสกลางแหลมแล้วก็เป็น lead นะครับเป็น gain lead นะครับตรงนี้ก็จะเป็น control ของ volume แล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับตรงนี้ถ้า gain เรายังไม่พอเนี่ยเราจะมี boost ให้ด้วย นะครับตัวนี้จะเป็น pre gain ก็คือเหมือนเราปรับ gain ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ boost เสียงเราเวลาโซโล่หรือว่าเวลาที่เราอยากเล่นเสียงที่มันหนักขึ้นตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับสำหรับ EQ band ช่องต่างๆก็ประมาณนี้นะครับถัดมาด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม Dynamic นะครับแล้วก็ปุ่ม tone Dynamic นี้ไว้เราคัดย่านเสียงนะครับเป็น preset รวมอีกทีนะครับว่าอยากได้ทุ้มแหลมอะไรประมาณไหนรวมถึงโทนด้วยนะครับอันนี้จะมีตั้งแต่ติดลบแล้วก็บวกแล้วก็ศูนย์ที่เปิดตรงกลางนะครับผมก็คือไว้เราปรับและที่สำคัญตัวนี้ติดมา reverb ติด reverb มาให้ด้วยนะครับ1ตัว นะครับผม ส่วนภาคต่างๆจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืองานสตูดิโอนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีหัวแอมป์ตัวเนี้ยสามารถที่จะอัดเสียงลงเข้าไปในโปรแกรมได้เลยโดยผ่านช่องทาง USB ด้านหลังนี้นะครับด้านหลังจะมีช่อง USB นะครับเราสามารถทำงานอัดเสียงได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะจำลอง cab sim นะครับจะจำลอง cabinet ให้ในตัว ก็ถือว่าง่ายดายในการอัดเสียงนะครับผมอ๋อแล้วก็มีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดเมื่อสักครู่นี้
อ๋อใช่
ก็ตรงนี้
ลืมบอกไปครับ
นะครับที่เรา input เนาะก็ตัวนี้กำลังขับมันจะ15วัตต์แหละแต่ทีนี้มันมีจุดเด่นก็คือ
ตรงนี้เลย
มันขับเป็น1วัตต์ได้ นะสำหรับแบบเวลาเราเล่นที่บ้านไม่ต้องการเสียงดังมาก
อืม
นะครับเราก็เล่น1วัตต์ก็ได้นะครับหรือถ้าจริงๆความดังเนี่ยถ้าเล่น15วัตต์มันค่อนข้างดังมากเลยนะ
ดังมากครับ
คือเอาไว้ซ้อมเล่นกับเพื่อนได้เลยนะแบบมีกลองจริงๆอ่ะมาเล่นได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากแนะนำและเป็นจุดเด่นของมันเลยนะครับผมตัวนี้มันจะมาพร้อมกับไอ้นี่กระเป๋า
มีเป่าให้ด้วย
นะครับ มีกระเป๋า เป็นกระเป๋าไว้สำหรับพกพาเจ้าหัวแอมป์เนี่ย ไปที่ต่างๆได้เลยสำหรับนักดนตรีที่เล่นกลางคืนเนาะก็สามารถพายเป้ใส่เป้พายไปเล่นร้านออก PA ได้เลย นะครับผม โอเคสเปคต่างๆเราก็รู้กันคร่าวๆแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เสียงให้เพื่อนๆฟังกันคร่าวๆเลยแล้วกันโดยเดี๋ยวจะลองจากเสียง clean นะครับเดี๋ยวลองเสียง clean ดูก่อนโดยที่ระหว่างเล่นผมก็จะปรับ EQ ไปด้วยในตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียง clean กันเลยครับ เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้เราได้ลอง test เสียง clean กันแล้ว
ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับเสียง clean มันจะได้ความ warm อุ่นๆของหลอดของเจ้าตัวนี้
ใช่เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลอดเลยก็เสียงค่อนข้าง warm อุ่นเลยทีเดียว นะครับโดยรวมก็ถือว่าดีเนาะ
โอเคเลย
เสียงลื่นหูเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปลองฟังที่เป็นภาคของยังไม่แตกมากดูก่อนเป็น rhythm แบบคั้นๆดูนะครับเดี๋ยวเช่นเดิมเดี๋ยวลองพี่ปืนเล่นไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง
อ่ะแตก rhythm
ปรับ EQ ปรับอะไรไปให้เพื่อนๆได้ฟังโทนเสียงอะไรด้วยนะเดี๋ยวไปลองฟังกันเลย
ไป
อ่ะเมื่อกี้ได้ลองเสียงที่เป็น rhythm กันแล้วนะครับก็เมื่อกี้ผมฟังแล้วจากที่พี่เล่นเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็ ถือว่าปรับได้กว้างครับตั้งแต่เป็น overdrive ยัน crunch
โอ้ได้อ่อนๆนะถ้าเราลด gain มันก็จะเหมือนเป็นเสียง clean ติดปลายได้หน่อย
อือฮึ
ถ้าเปิดเยอะๆก็สามารถเป็นแตกหลักได้เลยถ้าเกิดเราเล่นไม่ได้เล่นเพลงหนักๆมากเนี่ยสบายเป็น
ใช่
rhythm สบาย นะครับโอเคก็ได้ฟังเสียงนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวมาลองฟังเป็นเสียง lead แล้วว่ามันจะแรงขนาดไหนนะโดยรอบเนี้ยเดี๋ยวจะเล่นปุ๊บ แล้วเดี๋ยวพี่ปืนเขาจะ boost โซโล่ไปด้วยในตัว
โอเค
สมมุติเราเล่น lead อยู่แล้วเราก็ boost ไปด้วยเลยในตัวนะครับโดยที่จะกดปุ๊บเราจะ boost ตรงนี้
กดปุ๊บ boost มาเลย
นะครับ ใช่ boost มาเลยนะครับแล้วก็ไปลองฟังดูเลย อ่ะเมื่อกี้ลองแบบ high gain ดูแล้วพี่ปืนก็โอ้โหผมฟังนี่พี่ปืนเล่นแล้วก็รู้สึกว่าแรงนะ
สุดยอดเหนียวหนึบติดมือดีมาก
แรงแรงมากโดยเฉพาะเสียง lead เนี่ยเวลาเรากดเล่นก็ถือว่าเล่นหนักๆ metal ได้เลยน่าจะถูกใจคอ metal แล้วเวลาเราเล่น boost เนี่ยเมื่อกี้ที่พี่เล่นเหยียบ boost ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกแล้วโอ้โหว่า
โอ้โห มันมาก
เวลาโซโล่มันติดมือขึ้นเนี่ยคือเหนียวเลยเหนียวติดมือขึ้นเลย นะครับก็โดยรวมนะครับก็เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันโดยรวมตัวนี้ก็เหมาะเลยสำหรับผู้ที่อยากจะมีไว้บ้าน สักตัวหนึ่งก็แนะนำเพราะว่ามันสามารถอัดเสียง เพื่อนๆสามารถเล่นเล่นกีตาร์อัดเสียงได้ง่ายๆ โดยที่ต่อ USB แล้วก็เข้าคอม
ใช่ต่อด้านหลังเข้าคอมได้เลย
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันจะขึ้น driver ให้เราอัดบันทึกเสียงได้เลย หรือนักดนตรีกลางคืนนะพี่ เวลาเราเอาไปเล่นเอาตัวนี้ก็ไม่หนักมาก
ก็ กระทัดรัดพกพาสะดวกมีกระเป๋าให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่ มันมีกระเป๋าแถมให้ด้วยแล้วก็อย่างที่บอกใส่กระเป๋า แล้วก็มันมี foot switch ให้ด้วยแถมไปเล่นร้านคือสบายขอให้
โอเคสบาย
มีoutput ออกนะ PA หรือเงี้ยมิกเซอร์เข้ามิกเซอร์ต่อตรงได้เลย ตัวนี้เสียงโดยรวมก็ถือว่าครบครันนะ
อืม
ทั้ง clean ทั้งอะไรโดยที่มันเป็นหลอดเสียงมันดีอยู่แล้วนะครับยังไงก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ละกันสำหรับเจ้า Iron Heart IRT Studio ตัวนี้นะครับผมยังไงพวกเราสองคนเดี๋ยวมีอะไรมาแนะนำใหม่ๆ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะ
ครับเดี๋ยวเจอกัน
ได้ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Arms.